ตอนนี้ผมขอหยุดงานแล้วครับผมพรุ่งนี้มาใส่ผ้าม่วงงานใส่ตาให้องค์คเนศกันครับ นะครับผมปั้นได้ขนาดนี้แล้วครับ แล้ว ข้อแขนข้อขาข้อไหล่เนี่ยผมจะใส่กระหนกเข้าไปก็ใส่ได้เรื่อยๆเติมได้ตลอดนะอันนี้เอาคร่าวๆกันแต่หลักก็ใส่ตาแล้วก็ใส่ผ้าม่วงนะครับ ที่จะดูจบนะ นะครับจากดินน้ำมัน เกลี้ยงๆถ้าเกิดผมปั้นมืออย่างเงี้ย แล้วผมจะเอาลงคอมเนี่ยก็ไม่ไหว ผมเลยยอมเหนื่อยในคอมดีกว่า เดี๋ยวปั้นละเอียดมือเดี๋ยวว่างๆจริงๆอยากทำจริงๆอยากจะทำ ก็เก็บพอๆกันแหละครับทั้งมือทั้งคอมเนี่ย เก็บในคอม ที่เอาเข้าคอมได้เพราะว่ามันไปแกะหินแกะเหล็กได้แล้วก็หล่อเป็นทองเป็นเงินเป็นหน้าเป็นสำริดเป็นแก้วได้หมดเลยแค่ไฟล์อะ แต่มือนี่ต้องทำพิมพ์มันจะหล่อต้องทำพิมพ์อะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้าเกิดจะสแกน ปั้นมือละเอียดแล้วสแกนเข้าในคอมเลยเครื่องก็ต้องเป็นแสนอ่ะ ต้องจ้างต้องจ้างบริษัทสแกนอ่ะ แล้วเครื่องผมไม่ไหวอ่ะสแกนก็นานอ่ะ โอ้โหร้องไห้อะสแกนร้องไห้ เอาไว้สแกนเครื่องผมเอาไว้สแกนพวก เครื่องจักรแบบว่าอะไรอุตสาหกรรมดีกว่า แต่พวกพระไม่ไหวอะเครื่องผมไม่ไหว <laughs> ต้องใช้เครื่องตัวละแสนตัวที่เขาใช้กันนะที่ ที่บริษัทสแกนหรือศิลปินเวลาเขาปั้นงานเสร็จเขาก็จะจ้างบริษัทพวกนี้มาสแกน โอเคครับเครื่องผมไม่ไหว ก็ไหวนะแต่ต้องเก็บอะเก็บเป็นอาทิตย์เนี่ยผมว่า ก็ค่อยๆเก็บไป เก็บไปเก็บ อาจจะสแกนหลายๆหลายๆมุมแล้วก็เป็นหลายๆวัตถุแล้วก็มาประกอบกันอะไรอย่างเงี้ยเครื่องผมประมาณนะแต่เครื่องเราเป็นแสนนะปื๊ดปื๊ดปื๊ดแป๊บเดียวไม่เป็นอย่างนี้เลย เนี่ย แบบว่า เครื่องเป็นแสนให้ละเอียดยิบอะไรเงี้ยเท่ากับจอนหูอะไรเงี้ยเล็กๆน้อยๆอ่ะ ให้ดู เนี่ยอย่างจอนหูเงี้ยเล็กๆน้อยๆให้ยิบยับไปหมดเครื่องละแสนมันเก็บหมดเลย เครื่องเราแค่หมื่นแค่สามร้อยกว่าบาท ไม่ไหวมาปั้นในคอมเหนื่อยปั้นในคอมดีกว่า โอเคครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาใส่ผ้าม่วงแล้วก็ตาท่านไงครับ ร้านใน TikTok จะปิดประมาณเที่ยงคืนนะครับอีกสองชั่วโมงจะปิดนะครับ ร้านร้านใหญ่โตมาก <laughs> เนี่ยครับในร้านเห็นร้านไหม ยังไงทิ้งเบอร์ไว้ให้ในร้านนะครับ ก็กดโทรคุยกันนะครับโน้ตก็ไม่เก่งจะทำให้ดีที่สุดครับ เดี๋ยวร้านพุทธศิลป์ สาม ดี ครูโน้ตลพบุรี รับสอนรับงานศิลปะทั้งงานโบราณทั้งงานสมัยใหม่ ไม่เก่งจะทำให้ดีที่สุดครับ อยู่สวนอาหารเก้าเหรียญข้าวหอมลพบุรีประเทศไทยครับ ไปแล้วยุทธภูมิแม่งเหล็กโน้ตครับ ศูนย์เก้าสอง สี่แปดห้า สี่เก้าสามห้า ไปแล้วครูโน้ตลพบุรีครับหยุดแล้วครับ เห็นหน้า <laughs> เล่นเกมดูหนังบ้างแล้ว แต่วาดมันมากครับ ขอบคุณราชภัฏเทพสตรีครับไปแล้ว ขอบคุณทุกคนนะครับครูครูอาจารย์พ่อค้าแม่ค้า ยังไงหน้าฝนก็ระวังกันด้วยครับ เดี๋ยวมันก็ไปครับ ไปเลยร่ำรวยครับ คนเที่ยวก็เดินทางปลอดภัยครับ